ไม่ใช่คำว่าดวงเราดิ มันต้องดวงผมคนเดียวนี่แหละ <laughs> มาแล้ว หุยรองเท้าแก้ว โอ้โห อันติโซน เจี๊ยอย่างเท่ มันต้องแบบนี้สิวะ โอ้โห รองเท้าแก้วก็แสบตาสุดเลย มีแค่นี้แหละ มีอยู่10,000 <laughs> ได้จะเก็บได้เพิ่มอยู่ ผมว่า 30,000
と貴様に当たっていると
น่าจะไม่ถึงแหละ แต่น่าจะได้
達成。
ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไร
確認を忘れずにな。
ถ้าไม่ได้เราจะซื้อไอดี <laughs> ดองโลแล้วเข้ามาสุ่ม <laughs> มา กดเลยไม่รีรอ โอ้โห อะฮือครั้งแรกก็เกลือ ไม่นะไม่มีสูตร เพชรก็ไม่มี โอ้โห ลองช็อตแบบ นิ่มๆ อือหือ อะเฮือ อันติโคตรเท่ อันติโคตรเท่ แต่คือตอนนี้คือเสียเพชรไปน่าจะเกือบหมดแล้วไอ้ชิบหายแล้วตอนนี้ <laughs> เฮ้ยจะได้ไหมเนี่ย เราเหลือโอกาสแค่4ครั้งเท่านั้น <laughs> ก่อนที่จะหมดไปสำหรับเพชร ที่มีในเซิร์ฟนี้ ไม่นะ ดวงของฉัน อะฮือ เอ้ย
宣言する。
มันต้องไม่ใช่สิ มันไม่
絶対に私が勝つ。
ใช่โอกุริ ใครเอ่ย โห ใครไม่รู้ ไม่เคยเห็น อะฮือ หลุดเลท อีก2ครั้ง ยังไง โอ้โห ไม่มีวี่แวว เกลือจัด เค็มปี เฮ้ย เฮ้ย ประตูทอง ขอแล้วนะ โอกุริ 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 ไอ้ตัวแรกเลย ตัวแรกเลย โอกุริหรือเปล่า โอกุริไหม โอ้โห ไม่ใช่รองเท้าแก้ว เป็นโกซิตี้ อ้อ อยากได้โอกุริ ไม่ใช่รองเท้าแตะ มันรองเท้าแตะหรอ ไม่ใช่ดิ เฮ้ย เฮ้ย โอ้เท้าโวคอร์สได้คู่แข่ง
白い
เอา
バチバチっと三振。
สองตัวเด็กแต่ว่าโอกุริอยู่ไหนอะ ลูกรักเลยนี่ โอ้ไม่นะ ไปสบประมาทมันเยอะเกินไปว่ะในเซิร์ฟ global อะ อะเฮือจบเลย ไม่นะเหลืออีกสอง โอ้ มันจบแล้วอนาคิน ไม่นะ ได้แค่60ทีเท่านั้น ไอ้บอกว่าชอบคุณ ได้มาสืบทันใด แต่ในเซิร์ฟนี้มันไม่น่าจะไม่ได้แล้วหรือเปล่าวะมันน่าจะตก meta ไปนานแล้ว น่าจะยากว่ะ ครั้งสุดท้ายละ เฮ้อเกลือ มันจบแล้วมันจบแล้วอาราคินมาเดี๋ยวมาเปิดกาชากันต่อดีกว่าขอบคุณ sub 2ไลค์ด้วยนะครับผมมีอยู่ 18,000ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่น่าจะได้แหละเพราะว่าเมื่อเช้ากดไป10,000ละ เอ๊ะพูดอะไรเนี่ย ไอ้กดพีเผลอกดพีเผลอไปหนึ่งที โอ้โหได้ปะวะน่าจะเกลือ สืบคือ เกลือแดกสวัสดีผมสวัสดีคุณแมวดำด้วยครับ มัธยมปลายใช่ไหมหรือมหาลัย ได้เชฟหมุนป่ะหรือคิดไปเอง อันนี้ก็ยอดเยี่ยมอยู่นะ skill โหดป่ะครับ อันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะ ยังไม่ได้อ่านเลย skill โอคุริโอ้โห แต่เห็นว่าโหดมากนะ เดี๋ยวเขาบอกว่าโหดมาก ผมยังไม่ได้อ่านเลย เอ้ย ใครอะ
迷いも甘えも
ใช่โอคุริไหม
一刀両断いたしましょう。
ใช่โอคุริหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ใครไม่รู้ โอ้โห ผมอยู่ม.4 อ๋อ meta สนามไกลไหมใช่ครับอาริมะคิเนนพอดีเฮ้ยรองเท้าแก้วโอ้โหไม่ใช่นาริตะไบอันโอ้โห ไม่ใช่กันแล้วเฮ้ยเฮียไดมอนด์เฮ้ยสามลุงมันก็ดีใจอยู่แหละแต่มันไม่ใช่โอกุริ โอกุริกูอยู่ไหน รองเท้าแก้วขอแค่รองเท้าแก้วเท่านั้นโอ้โห สนามไกลระยะ250 เมตร อาริมะคิเนน มันก็สนามไกลก็ได้หมดเลย เมตาสนามไม้ด้วย โอ้โห ไอเนี้ยกดไปแล้ว100วิจะ200ใจเย็นดี โอ้โห เดี๋ยว โอ้โหดวงดีตู้คาเฟ่แล้วมากินเต็มตู้นี้ วันนี้การันตีไหม น่าจะโดนการันตีว่ะ แต่ผมเก็บมาไม่ถึงการันตีด้วย โอ้โห เค็มจัด เค็มจริง ทำไมไลฟ์หมุนไม่พักเลยหมุนเหรอไอ้เชี่ยไลฟ์หมุน ว่าหมุนจริงด้วย ชิบหายละ หรอ โหลงจง ปกติบางคนก็ปกติบางคนก็หมุนมันคืออะไรกันเนี่ยน่าจะไปที่ YouTube หรอลอง refresh ดู ลอง refresh YouTube เฮ้ย โอ้โห เกลือล้วนไม่มีอะไรผสมเลยแค่ไม่กี่ทีแล้ว ไม่นะ มันจะไม่ได้โอกุริอย่างนั้นเหรอ อะเฮือ เหลืออีก2 ครั้ง เหลืออีก2 ครั้งสุดท้าย ไม่นะ200ฉัน เอ้ยรองเท้าแก้วรองเท้าแก้วโอ้ไม่นะ ไม่ ไป มันเค็มเค็มเหลือเกิน เออ อย่างน้อยถ้ามันเค็มก็ขอออกตัวสืบทอดหน่อยเถอะ เอ้ยไอ้เหี้ยสองลุงโอ้โหลุงมันเยอะแยะแต่ไม่ใช่โอคุริสักตัว โอ้โห ไฟโมชั่นชุดแต่งงานโอ้โหตัวละคร อ่ะเฮ้อ เป็นบ้าแล้ว โอ้โหมารุเซนสกี้กูบอกตัวสืบทอดแต่ไม่ใช่ตัวนี้โอ้โห ยุคนี้เขาไม่ใช่แล้วมารุเซนนะ มันมาใน global กูยังดีใจกว่านี้อีกโอ้โห กับด้วย ยาว เดี๋ยวได้หมาป่าเดียวดายอีกไอ้เหี้ย เอ้ย คันสุดท้าย คันสุดท้าย โอ้ยต้องการเครื่องเส้นจากคุณโอ้โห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  ยูยี่ ยับเยิน อ่ะเฮ้อขาดอีก20 โล โอ้โหเว้ย โชคดีตู้คาเฟ่มาไงโดนแบบนี้เลย90 190แล้วขาดอีก10 ครั้ง กูขาดตั๋วอีกนิดเดียว ขาดตั๋วอีก2 ใบด้วยนะ กันด้วยไปว่าอะไรครับเพื่อนคุณ motherfucker ได้จะคำนี้นะไม่แน่ใจเหมือนกัน อุ้ย200จริงด้วยแล้วก็200เป๊ะๆเลยนะ เออแต่ JP เอาว่ะ200 200จริงนะแต่เป็น200ที่ JP ว่ะ <laughs> ตู้คาเฟ่แม่งออกไวไปดวงปีนี้ของคุณได้หมดลงแล้ว ซีซาร์ นั่นคือการ์ด support meta ต่อไปกูก็กดไม่ได้แล้วป่ะ <laughs> จบละ โอ้ยหมดแล้ว อีก2 ที มีเป๊ะๆเลย <laughs> โอ้โหมันกินกูทุกเม็ด มันกินทุกเม็ดที่มีโอ้โหปีศาจสีเทาเจ๊เก้โอ้โหกินอิ่มๆเลยโอคุริตอนนี้เทรนเนอร์แม่งหมดตัวแล้ว โอ้โห ตัวสุดท้ายไม่ได้ด้วย200ช่ำๆ200ช่ำๆโอ้โห กินแบบวิสกัส ไม่มี2ตัวให้แลกนะ เย้ได้โอคุริแล้ว <laughs> Still in Love กูก็โดน200โอคุริกูก็200 ยี่โซน โอ้โหนาฬิกาแบบซินโดเรลล่า รองเท้าแก้วซะด้วย เชี่ยแม่งโคตรเท่ โอ้โห ดวงหมดที่ global ไง ฟันวิ่งเลยพี่ ได้มาก็ต้องปั้นแหละ ไม่เหลือซื้อการ support นะครับเพชรตอนนี้ มีอีกสูตรหนึ่งคือผมไป ซื้อ ID ราคา300 บาท ID ดองโลมาแสนกว่าเพชรแล้วผมก็สุ่มให้ได้โอโกริแล้วผมก็รอไปสุ่มการ์ด sub meta ที่มันวนมา โตแต่ ID นี้คือม้าโคตรเยอะเลยนะเว้ยไปขายต่อดีไหมวะ สัก200ได้มีคนซื้ออยู่นะ แต่เพชรมันหมดแล้วอะ ดีครับผมสวัสดีคุณฮิซึกิด้วยนะครับดีฮะหมดไปเท่าไหร่ครับปีศาจสีเทากินผมไป200ครับ เห็นเกลือแล้วมีความสุขยินดีด้วยครับ ในที่สุดพวกคุณก็ได้เห็นผมเกลือแล้วหลังจากที่ผมดวงดีมานาน กินยับเลยอ่ะ กินเพชรอย่างเดียวไม่พอต้องกินหมากรุกเลยเนี่ยปกติเนี่ย มันมี900ชิ้นน่ะ กินเข้าไป เดี๋ยว ดูทีแล้วกันนะว่าลงไลฟ์ไวหรือเปล่า ถ้าไม่ไวก็ น่าจะพักเลย ถ้าไวก็คงได้สักเกม2เกม นี่ ตัวแอนิเมชัน ulti ครั้ง โอ้ ulti มันโคตรเท่เลยเว้ย อย่างเท่อะ รองเท้าแก้วแสบตายิ่งนัก ผมว่าสิ่งที่โดดที่สุดในชุดนี้ก็คือรองเท้าแก้วเว้ยรองเท้าแก้วเว้ยอย่างโดดเลยแต่เราไม่เห็นนะ <laughs> ตรงนี้เราไม่เห็น